สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดต GTA Plus นั่นเองนะเพื่อนๆในเดือนพฤษภาคมนั่นเองนะครับแล้วมาเติมแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะได้อะไรบ้างนั่นเองนะครับเริ่มจากอันแรกนะครับก็คือมาที่ The Wildwood Car Club นั่นเองครับมันอยู่ตรงท่าเรือนะครับผมอยู่ตรงนี้เลยนั่นเองเนี่ยถ้าใครที่เขาไม่มี GTA Plus เนี่ยเขาสามารถเข้าไปได้นะครับแต่เขาไม่สามารถซื้ออะไรได้เลยข้างในนะครับได้แค่เดินเล่นเท่านั้นเองนะฮะไปครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยพอเราเข้ามาใน The Wildwood Car Club นั่นเองนะเพื่อนๆก็ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับในเดือนนี้นั่นเองนะครับเริ่มจากคันขวานะครับผมก็คือเจ้าคาราคาร่า 4x4 นะครับในสัปดาห์นี้ก็มีการลดราคานั่นเองนะฮะสำหรับคนที่มี GTA Plus เนี่ยก็จะซื้อแล้วลดอีกราคานั่นเองนะฮะก็เหลือแค่ 430,000นะครับแต่ว่าลายไม่ใช่ลาย rare นะคันต่อมานะครับผมก็คือเจ้า Turismo Omaggio นะครับคันนี้ก็ลายก็ไม่ rare นั่นเองนะครับผมแล้วก็แถมลดราคาให้ด้วยนะสำหรับคนที่มี GTA Plus นะครับแต่เราต้องมาซื้อที่นี่นั่นเองนะครับอย่างต่อมานะครับผมก็คือเจ้า Monster City นั่นเองนะครับคันนี้เป็นลาย rare นะครับผมเวลาเราดูนะครับว่าลาย rare ไม่ rare นะครับเราก็กดตัว E ข้างๆรถนะครับแล้วก็เลือกอันล่างนะเขาก็จะมีเขียนว่า unlock นั่นเองนะถ้าผมซื้อปุ๊บเขาก็จะปลดล็อกลายเลยนะครับเพราะว่าผมยังไม่มีลายนะถ้าใครมีลายแล้วเขาก็จะไม่ขึ้นให้ปลดล็อกนั่นเองนะครับคันนี้ก็เป็นลาย rare นะครับแถมลดราคาให้ด้วยนะแล้วต่อมานะครับผมก็คือเจ้า T20 นะครับไม่มีลายเลยนั่นเองนะไม่มีลายให้ใส่นะครับแล้วต่อมาคือ Emerald นะครับผมก็แค่ลดราคาให้นะครับแต่ว่าก็ไม่มีลายเลยเช่นกันนะครับคันต่อมานะครับผมคันนี้คือ Scramjet นั่นเองนะครับลายโอ้สีเนี่ยสวยเลยนะครับน่าจะเป็นสีที่แจกในเดือนนี้นะครับผมสีที่แจกในเดือนนี้นะครับคันต่อมานะครับผมคันนี้คือ Officer Mark 1นะครับคันนี้เป็นลาย rare นั่นเองนะเพื่อนแล้วก็ลดราคาให้เราด้วยนั่นเองนะคันต่อมานะครับผมคือ Vajra Hammer นะครับหรือเบนซ์ตัวเก่าๆหน่อยนะครับขับโคตรมันนะครับอันนี้ก็เป็นลาย rare นั่นเองนะเมื่อเราซื้อปุ๊บก็จะปลดลายให้เราเลยนะครับคันสุดท้ายนะครับผม Jester Double R นะครับตัวดั้งเดิมนะนี่ก็ไม่ใช่ลาย rare นะครับแต่ปกติลายนี้ต้องใช้เลเวล LS นะครับเยอะมากๆนะครับในการที่ปลดล็อกลายนี้นะแต่ถ้าใครอยากปลดล็อกเลยก็มาซื้อนะครับก็จะแบบปลดล็อกให้เฉพาะคันนี้นั่นเองนะครับค่อนข้างจะแจ่มแมวเลยทีเดียวนะครับรถรางวัลสูงสุดสำหรับ The Wildwood Car Club ในเดือนนี้นะครับผมก็คือเจ้า Pilot Mil Spec นั่นเองนะครับคันนี้ก็แจกฟรีๆเลยนะครับผมสำหรับคนที่เติม GTA Plus นะครับก็มากดรับได้ตรงนี้เลยนะครับกดคำว่าเคลมนะครับผมไอทุกอย่างที่เราเห็นตรงนี้ที่เป็นของแต่งเนี่ยก็จะไปกับเราด้วยนั่นเองนะลายไม่ใช่ลาย rare นั่นเองนะครับสำหรับใน The Wildwood Car Club นั่นเองนะครับรถที่น่าสนใจสุดก็จะเป็น Monster City นะครับแล้วก็เป็น Vajra Hammer นะแล้วก็ Officer Mark 1นะครับที่เป็นลาย rare นะอันอื่นก็แค่ลดราคานะครับใครที่เป็นมือใหม่ยังไม่เคยมีรถพวกนี้เราก็สามารถไปซื้อได้นะครับเพราะว่ามันลดราคาให้เราด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ในเดือนนี้นะครับผมสำหรับคนที่มี GTA Plus นะครับก็จะมีเจ้า d v A นะครับผมในร้าน Legendary แจกฟรีนะครับผมน่าจะสิ้นสุดแค่เดือนนี้นะสำหรับเจ้า d v A นะครับหลังจากเดินทางมา 2-3 เดือนแล้วนะครับแล้วก็อย่างต่อมานะครับผมก็คือเจ้า Pilot Mil Spec นะครับเราสามารถกดซื้อได้เรื่อยๆนะครับเพราะว่าราคา0บาทนะแต่ก็เอาไปขายก็ไม่ได้ราคานี่เพราะมัน0บาทตอนเราซื้อมานะอย่างต่อมาที่เขาแจกในเดือนนี้นะเพื่อนๆก็คือเจ้าสีนั่นเองนะครับ Magenta นะครับ Orange นั่นเองนะเพื่อนๆนี่ครับผมเป็นสีที่เป็นของ Chameleon นะครับนี่นะฮะเราก็จะได้ถาวรเลยนะครับเป็นสีประมาณนี้นะผสมแบบอย่างนี้เลยนะ น่าจะเป็นแบบสีส้มผสมม่วงๆหน่อยหรือเปล่านะครับนี่ครับเป็นสี Chameleon นะนี่ครับผมอยู่ที่ Chameleon นะเลื่อนมาด้านล่างนะครับผมก็จะเขียนว่าฟรีนะครับแล้วก็ใครที่เล่นในเดือนนี้ก็จะอีกสีนี้ก็คือเจ้า Off White Pearl นั่นเองนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีนะก็ทั้ง2สีก็ใช้ฟรีๆเลยนะครับผมแต่งฟรีเลยนะสีอันเก่าก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับผมก็ติดกับเราถาวรแต่ว่าต่อไปก็ต้องเสียเงินนั่นเองนะครับอย่างต่อมานะครับผมที่แจกนะครับก็คือเสื้อกับกางเกงนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไปให้ดูนะครับทั้งเสื้อและก็กางเกงเลยนะฮะก็อันนี้คือแจกเฉพาะในเดือนนี้นะครับก็สวยมากๆนะผมชอบมากเลยนะครับผมก็ใส่อยู่นะครับอย่างต่อมานะครับผมก็คือ Titan Job นะครับผมคูณ 2 นั่นเองนะครับทั้ง RP แล้วเงินนะครับเฉพาะรอบ final เท่านั้นเองนะเพื่อนๆก็คืออันสุดท้ายของ Titan เลยนั่นเองนะครับก็ต้องมี Mackenzie Fire Hangar ก่อนนั่นเองนะเพื่อนๆสำหรับธุรกิจใหม่นะครับแล้วก็จะปลดล็อก ภารกิจของออสการ์ให้ทำนะฮะใน final ก็จะกลายเป็น normal mode เนี่ยจะได้ 500,000 นะครับถ้าใครมี GTA Plus ก็จะคูณ 2 ได้ล้านหนึ่งนะครับแต่ถ้าใครเล่น hard mode นะฮะก็จะได้ 750,000นะแต่ว่ารอบนี้มันคูณ 2 ก็จะได้ล้านห้านั่นเองนะครับก็แนะนำให้เล่น hard mode ไปเลยนะครับค่อนข้างจะดีงามมากๆนะได้เงินเยอะกว่าเรือดำน้ำอีกนะครับใครที่มี GTA Plus ผมบอกเลยว่าโอ้โหวนออสการ์แบบมันๆเลยนะครับผม cooldown 48 นาทีเหมือนกับไฮเลยนั่นเองนะครับอย่างต่อมานะครับผมในสัปดาห์นี้มันมีPayphone Heist คูณ 2 นะครับแต่สำหรับคนที่มี GTA Plus เนี่ยจะคูณ 4 นั่นเองนะครับก็เป็นภารกิจในตึกของเอเจนซี่นะครับผมก็เป็นภารกิจแยกย่อยของเขานั่นเองนะครับก็ค่อนข้างจะดีงามมากๆเลยนั่นเองนะฮะก็รอบนึงน่าจะสัก 200,000 ได้นะถ้าเพื่อนๆทำโบนัสได้นะอย่างที่ 3 นะครับผมที่คูณนะฮะก็คือในตู้เซฟใน Garment Factory นะครับผม income ในเงินในตู้เซฟเนี่ยก็จะคูณ2นะครับปกติมันก็ได้ช้านะอันนี้มันก็จะได้ไวขึ้นนะครับแต่ปกติแต่แม่งต่อให้คูณ2ผมว่ามันก็ยังช้าอยู่ดีแหละของ Garment Factory เนี่ยมันเงินมันได้ค่อนข้างจะน้อยมากๆเลยนั่นเองนะฮะอย่างต่อมานะครับผมอยู่ในโทรศัพท์เราเลยนะครับผมไปที่เว็บขายพวกธุรกิจนะครับผม Destiny X Exclusive นะครับแล้วก็ไปที่ตึก Agency นะครับตึก Agency ทุก location นะครับผมลดราคา 50% นะครับพร้อมกับของแต่งนั่นเองนะสำหรับคนที่มี GTA Plus เท่านั้นนะครับก็ค่อนข้างจะแจ่มไปเลยนะนี่ครับผมทุกอย่างนะครับอยากย้าย location ก็กดซื้อใหม่ได้เลยนั่นเองนะครับแล้วแต่เราได้เลยนะครับราคาคือถูกมากๆนะฮะอย่างต่อมานะครับผมก็คือรถจำพวกที่อัพ e m a n i Tech ได้นั่นเองนะเพื่อนๆหรือว่า Missile Lock On Jammer นะครับคือทุกคันนะครับที่สามารถติดตั้ง Missile Lock On Jammer ได้คือลดราคา 50% นั่นเองนะครับสำหรับทุกคันเลยนะครับ Missile Lock On Jammer นะครับเวลาที่เราเอาปืนไปล็อกเป้าในการยิงเนี่ยมันจะไม่รับผลเอฟเฟกเลยนะครับหรือว่า Officer Mark II มันจะกำลังเล็งเราเนี่ยมันก็คือเขาต้องเล็งด้วยตัวเองนะครับคือเขาไม่สามารถที่จะล็อกเป้าแล้วยิงเราได้แบบปกตินะครับคือมันจะไม่ล็อกเป้าให้เลยนะครับผมไม่ว่าเพื่อนๆจะเจอเครื่องบิน Mark II หรือว่าพวก Toreador หรือว่าพวก Batmobile อะไรพวกนี้คือมันก็จะไม่รับผลเลยนั่นเองนะครับอย่างต่อมานะครับผมเพื่อนๆจะได้เพลิดเพลินกับ The White Wood Club Garage นั่นเองนะครับก็คือโรงจอดรถ100คันนะครับมีทั้งหมด 5 ชั้นนั่นเองนะชั้นหนึ่งจอดรถได้ ทั้งหมด 20 คันนะครับแล้วก็สามารถเอามารถมาแต่งได้นะครับโดยที่ไม่สนเลเวลทั้งนั้นนะครับเราสามารถแต่งได้ทุกสีนะครับแล้วก็แต่งได้ทุกอย่างของตัวรถที่เราจะแต่งได้เลยนั่นเองนะครับก็ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับใครที่เป็นมือใหม่เนี่ยแล้วก็หรือว่าบางคนที่มีรถเยอะๆเนี่ยผมแนะนำมากๆเลยนะครับสามารถเอารถมาอัพ e-money Tech นะครับหรือว่ารถเอามาอัพ House Work ได้เลยนะครับก็ค่อนข้างจะดีงามมากๆนะครับค่อนข้างจะดีเลยอ่ะผมบอกเลยนะแล้วก็ใช้งานสะดวกมากๆนะครับสำหรับตึก100 คันนั่นเองนะครับสถานที่ตั้งนะครับผมเขาก็จะตั้งอยู่ตรงนี้นะครับลักษณะเนี่ยจะคล้ายๆกับ The Vinewood ขับ Car Club เลยนั่นเองนะเพื่อนๆแต่ว่าจะอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่จะอยู่ประมาณด้านนี้นะครับตรงที่ผมอยู่นะแต่อันนี้มันไม่เห็นเพราะว่าผมอยู่ในได้ผมอยู่ในตึกนั่นเองนะครับถ้าใครที่เติมในเดือนนี้นะครับผมก็จะได้เงิน 500,000 นะครับแบบทุกๆเดือนอยู่แล้วนะครับผมสำหรับ GTA Plus ต่อ 1 ครั้งนั่นเองนะเขาก็เข้าเกมปุ๊บเขาก็จะมีการแจ้งเตือนในการให้นะครับพวกสีต่างๆก็จะอยู่กับเราไปถาวรนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีรถฟรีทุกๆเดือนนะครับเวลามีรถออกใหม่หรือว่ามีรถในสัปดาห์นั้นในการลดราคาอย่างเงี้ยเขาก็จะลดราคาแบบพิเศษให้เลยแบบแจกฟรีซะเป็นส่วนใหญ่นะครับชาการ์ดแบบได้โบนัสอีก 15% นะครับผมสำหรับคนที่มี GTA Plus แล้วก็เติมชาการ์ดอีกนะ แล้วก็นี่ครับผมได้เดี๋ยวที่ผมบอกนะครับ Vinewood Car Club นะครับก็จอดรถได้100 คันนะครับผมอันนี้ก็ได้ไปใช้งานเลยต่อให้ GTA Plus หมดนะครับก็ยังสามารถใช้งานได้นะครับแต่ว่าอาจจะเอารถเข้ามาเพิ่มเติมอะไรเงี้ยไม่ได้นะครับแต่ว่ารถข้างในยังสามารถใช้ได้ปกติทุกๆอย่างเลยนั่นเองนะฮะแล้วก็จะมีเกมฟรีนั่นเองนะเพื่อนๆสามารถมาเช็คได้ตรงที่นี้เลยครับผมพอเรากด ESC เลือกออนไลน์นะครับเราก็เลือกมาหาคำว่า GTA Plus Membership นะครับเขาก็จะมีบอกนะครับว่าเราได้อะไรบ้างนั่นเองนะครับหรือว่าเรากดเข้าไปข้างในนะครับเขาก็จะมีบอกนะนี่ครับผมคือเกมที่สามารถเล่นได้นะครับสำหรับคนที่มี GTA Plus นะพวก Red Dead Redemption ภาคแรกอะไรแบบนี้นะครับผมแล้วก็พวกเกมเก่าๆอะไรแบบนี้นะครับของค่าย Rockstar นะครับก็เล่นได้คล้ายๆกับพวก PC Game Pass เลยนั่นเองนะฮะแล้วก็มีบัตรชาร์จการ์ดอย่างที่ผมบอกนะครับผมก็แถมให้อีก 15% สำหรับคนที่มี GTA Plus นะแล้วก็แจกเงินอีก 500,000 นั่นเองนะครับแล้วก็ได้ใช้ The Vinewood Club Garage แล้วก็ The Vinewood Car Club นั่นเองนะครับก็ค่อนข้างจะแจ่มแมวเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีชุดแจกทุกๆเดือนมีสีแจกทุกๆเดือนนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับ GTA Plus นั่นเองนะฮะไฮไลท์สุดๆน่าจะเป็น The Titan Job นั่นเองคูณ2นะครับก็ค่อนข้างจะแจ่มแมวนะครับแล้วก็มีเอเจนซี่ลดราคา 50% พร้อมกับ e-money Tech 50% นะครับก็ค่อนข้างจะดีงามมากๆเลยนั่นเองนะเพื่อนสำหรับเดือนนี้นะครับใครที่อยากที่จะเติมในเดือนนี้ก็ผมทำคลิปสอนการแบบเติมซื้อ GTA Plus แล้วก็วิธีการยกเลิกไปแล้วนะครับผมก็สามารถเข้าไปดูได้ที่คลิปเก่าๆของผมเลยนั่นเองนะฮะโอเคผมประมาณนี้แล้วกันนะครับใครชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย